นักรบเมืองเซไลเปิดสนามมราชภัฏเลยต้อนรับการมาเยือนของปูม่วงมหาการ มหาสารคาม เอสบีที เอฟ ซี ขอเชิญชมได้ณบัดนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก
มาที่สนามมราชภัฏเลยนะครับ เพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล
ฤดูกาลสองพันยี่สิบสามสองพันยี่สิบสี่
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
วันนี้ มหาสารคามเริ่มเกมก่อนครับ พงโดนดักได้ครับ โดนบีบเข้ามาโดนกระแทกครับ ธนพัฒน์บรรพชาได้ฟาวล์ เอาโอ้โหลูกนี้อ้าวมีปัญหากับธีรพงษ์แล้วครับ โอ้โห กัปตันทีมทั้งสองอิบราฮิมคนนั้นเลยโอ้โหล็อกสวยล็อกหลบสองลูกนี้หลุดมาแล้วโอ้โหพิทักษ์ชัย มาที่อัสซัมเซายิงโอ้โห ย้อนกลับหลังมาเดียวล่ายังดักอยู่มาเข้าทางณัฐพงษ์ โอ้โหตอกส้นมาสวยครับเอลิวาโตไปแล้วเอลิวาโตเปิดเข้ากลางลูกนี้ เสาสองไม่มีใครโอ้โหจะฟ้องเอาแฮนด์บอลครับผู้ตัดสินไม่ให้ครับปฏิเสธเป็นลูกย่าตัดบอลได้โอ้โหยอดเยี่ยมครับยาย่าลูกนี้ ล็อกหลบสวยครับนวมินทร์ชัยประสดยิงไกลโอ้โห อภิเดชเล่นสั้นๆครับ นวมินทร์ยิงโอ้โหลูกนี้บอลพุ่ง เอลิเวโตยิงโอ้โหติดบล็อกอยู่ยังได้อีกที ศรีหนาถหยอดไปหน้าประตูโอ้โหลูกนี้โอ้ผู้ตัดสินครับ เฉลิมพลทองศรี
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับก็เป็นว่าเมืองเลยยูไนเต็ด
เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรก ก็ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเมืองเลยยูไนเต็ดกับมหาสารคามเอสบีที
นักรบเมืองเซไลนะครับยังเสมอกับ ปูม่วงมหาการนะครับมหาสารคาม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
เอสบีทีเอฟ ซีนะครับ
ชม เริ่มเกมครับเมืองเลยยูไนเต็ด ธนพัฒน์แบมประชา ยังเปิดไม่ได้ย้อนกลับหลังไปที่ ธนพัฒน์ยิงเลยลูกนี้โอ้โหเกือบเสียบแล้วเดียวร่ามาแกนเดียวร่าบังบอลอยู่ มาแกน บังบอล คืนกลับหลังมาโอ้โหลูกนี้พลาดแล้วครับแย่แล้วลูกนี้โอ้โหมาที่ ศรีหนาถยิงโอ้ยเลียดเรียบร้อยครับโอ้โห เกิดจากการผิดพลาดของมาแกนครับผิดพลาด หวงบอลนะฮะโอ้โหลูกนี้ไม่ยอมให้ให้มาก็สั้น ธนพัฒน์ปั่นเข้ามานี่โมงเสยโอ้โหเอาแล้วครับเอาโคนาเล่ตอนนี้โอ้โหทำประตูแรกของตัวเองได้แล้วครับ ปลดล็อก โอ้โหปลดล็อกความกดดันได้แล้วโคนาเล่ครับ โมงเสยลูกเปิดของธนพัฒน์แวมประชาครับโอ้โห
เมืองเลยยูไนเต็ดกลับเข้าสู่เกมได้สำเร็จนะครับ
เอลิวาโตย้อนกลับหลังมา แทงเอลิวาโตอีกที จิ้มต่อติดบล็อก เคลียร์ออกมาได้ครับ นิรันดร์ อภิเดช อภิเดชเปิดยาวไปแล้วครับโอ้โหหลุดหรือเปล่าลูกนี้ออกมานอกเขตมงกลับมาเอาละครับพิรพัฒน์กันทาได้บอลพิรพัฒน์ยังยิงไม่ได้ครับ วิภูกระชากเข้ามา วิภูกระชากไปถึงเส้นหลังวิภูเปิดโอ้โหโดนสกัดครับ ปั่นเข้ามาลูกนี้มงโอ้โหเอลิเวโตโรดริเกส ลูกนี้โอ้สวนเข้าไปสเปะสปะแล้วครับตอนนี้อ้าวโคนาเล่ยิงกับพิรพัฒน์กันทากระชากบอลนี้ไปลูกนี้ เปิดเข้ามาหน้าประตู วิรชัยโอ้โหวิรชัยลูกนี้ยังได้อยู่วิรชัยยิงโอ้โหยิงเบามาก เออ เอาละครับมึงเลยกาแล้ว ภูริน ทุ่มมา เปิดเข้ากลางธวัชชัยย้อนกลับหลังครับชาติเวทเปิดยาว ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห เสมอในบ้านอีกแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ด
หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามมราชภัฏเลยนะครับเสมอกับมหาสารคามเอส
ก็แบ่งกันไปคนละแต้มครับ กับมหาสารคามเอสบีที
พี ทีเอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันเลยนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ก็ สนุกมากครับเกมนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมสู้กันอย่างสุดมันแล้วก็
เกมจบแล้วนะครับ ในเกมก็ว่ากันไปนะครับ
คุ้มค่าตั๋วคุ้มค่าอินเทอร์เน็ตแน่นอนครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน